สวัสดีครับ จากคราวที่แล้วเราเปรียบเทียบตลาดนะครับ เหมือนเกมชักเกยอร์ นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าร่วมกับตลาดนี้ยังไงนะครับ เราก็ต้องเข้าร่วมในฐานะเทรดเดอร์นะครับ เรามาดูก่อนว่า เอ๊ะ แล้วในตลาดมันมีกลุ่มคนยังไงบ้างนะครับ กลุ่มคนในตลาดที่ผม แยกแยะออกมานะครับ ก็เอาตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับ ก็คือกลุ่มคนขายนะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เขาเรียกว่า supply หรืออุปทานนะครับ พวกนี้ก็จะมีความสามารถในการผลิตที่จะนำผลิตสินค้าเข้ามาขายในตลาดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มซื้อนะครับ คนซื้อนะครับ ก็เป็นพวกที่อุปสงค์นะครับ เป็น demand ที่ความต้องการของสินค้านั้นๆนะครับ ว่ามีความต้องการมากแค่ไหนยังไงนะครับ เพราะปกติ 2 คนนี้เขาก็จะซื้อขายกันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้พอ มีความต้องการมากนะครับ demand มาก ผู้ผลิตต้องการเพิ่มการผลิตนะครับ ก็ต้องหาทุนใช่ไหมครับ พอหาทุนปุ๊บก็เอาไปเข้าในตลาด พอเข้าไปในตลาดปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีคนกลางในการหาจัดหาทุน หาของหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ไอ้ตรงคนกลางในตลาดเนี่ยแหละครับ มันจะเป็นผู้ที่สร้าง demand supply เทียมนะครับ ส่วน คนขายจริงๆ กับคนซื้อจริงๆนั่นคือ demand กับ supply จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็น supply จริงๆเนี่ย เขาจะมีความสามารถในการผลิตนะครับ และสิ่งที่เขาจะได้ก็คือกำไรจากการขายของจริงๆนะครับ ส่วนคนซื้อนะครับก็คือ demand เนี่ยเขาต้องการใช้ประโยชน์จากตัวสินค้านั้นจริงๆนะครับ อยากซื้อเสื้อมาก็อยากจะใช้เสื้อนะครับ อยากจะใช้รถ อยากใช้โทรศัพท์อย่างเงี้ยเขาต้องการใช้ประโยชน์จากมันจริงๆ ส่วนพ่อค้าคนกลางนะครับ หรือคนกลางนะครับ ก็จะเป็นพวกกลุ่มนักลงทุน นักเก็งกำไร นักพนันต่างๆ ที่เข้ามาในตลาดนะครับ กำไรที่ได้จากของเขาเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากเงินปันผล ดอกเบี้ย และส่วนต่างของราคานะครับ สุดท้ายนะครับเพื่อให้วงการนี้นะครับ องค์กรนี้นะครับ มันสามารถทำงานได้อย่างดีนะครับ ก็จะมีผู้คุมตลาดนะครับ ก็คือผู้ที่ดูแลรักษากฎระเบียบต่างๆนะครับ ผลประโยชน์ที่เขาจะได้ก็คือค่าธรรมเนียมและภาษี นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราเป็นเทรดเดอร์นะครับพ่อค้าคนกลางอะเนาะเรา ต้อง เข้าใจนะครับ คนขายด้วย เข้าใจคนซื้อด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะ ไม่สนใจนะครับ เราจะเข้าใจแต่คนกลางด้วยกันนะครับ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก็ต้องทำความเข้าใจทั้งหมด ทั้งรอบด้านนะครับ ทั้งกฎระเบียบด้วย ตอนนี้ คุณสมบัติของพ่อค้านะครับ หรือเทรดเดอร์เนี่ยที่ต้องหา ส่วนต่างของราคาเป็นหลักนะครับ คุณสมบัติที่ดีนะครับที่ผมคิดว่าต้องมีเนี่ยนะครับตามความเชื่อของผมเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อนะครับ อันดับแรกคือต้องมีความเชื่อนะครับว่าความเชื่อว่าถ้าเราใช้เวลาที่มีอยู่เนี่ยอยู่กับตลาดให้มากพอนะครับ เราจะมีความประสบความสำเร็จได้นะครับ เราจะต้องมีความพยายาม มีความเข้มแข็งอดทน ใช้ทั้งความคิดระลึกถึงหมั่นคอยพิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญหาเหตุหาผลตรวจสอบ วางแผนวัดผล แล้วก็คิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุงต่างๆนะครับ ซึ่งเราให้เวลากับมันมากพอนะครับ เราก็สามารถที่จะ ผ่านจุดนั้นไปได้นะครับ ข้อ2นะครับรู้จักเลือก สินค้านะครับ รู้จักเลือกสินค้ายังไงนะครับ ก็ต้องรู้จักต้นทุนกำไร ต้นทุนกำไรในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงราคานะครับ หมายถึง demand กับ supply จริง และ demand กับ supply เทียม ต้องแยกให้ออกว่า อ๋อ demand จริง ๆ มันมีเท่าไหร่ supply จริง ๆ มีเท่าไหร่ และสิ่งที่มันเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่มันโชว์ออกมาเนี่ยมันคือของจริงหรือของปลอมนะครับ มันเกิดจากการปั่นขึ้นไปไหม มันเกิดจากการฟองสบู่ขึ้นไปไหมนะครับ ข้อ 3 มีกลยุทธ์นะครับ กลยุทธ์ที่มีกลยุทธ์ที่เรามีขึ้นมาเนี่ยมันต้อง เกิดจากทฤษฎีชี้นำที่ถูกด้วยนะครับ แล้วก็มีผู้สนับสนุนที่ดี แล้วก็ต้อง กลยุทธ์ของเราก็ต้องสอดคล้องกับกฎระเบียบด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบ กลยุทธ์ที่มันหมิ่นเหม่เหลือเกินเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อ4นะครับก็คือ เราต้องมีระบบซื้อขายนะครับหรือเรียกให้เข้าใจง่ายคือพวก trade setup ต่างๆนะครับว่าจะขายจุดไหนซื้อจุดไหนนะครับ จะไม่เหมือนกับกลยุทธ์นะครับ เพราะฉะนั้นระบบซื้อขายของเราเนี่ยก็ต้องมีความสอดคล้องไปกับกลยุทธ์ด้วย และปรับ ได้ ตามการเคลื่อนไหวของตลาดนะครับ มีความยืดหยุ่นพอระดับหนึ่งนะครับ แล้วคุณล่ะ นะครับ มีความเชื่อแบบไหนนะครับสำหรับคุณสมบัติของเทรดเดอร์นะครับ ลอง พิจารณาดูนะครับ อันนี้เทรดเดอร์คุณสมบัติเทรดเดอร์พูดไปละ ตอนนี้มาเทรดเดอร์แบบไหนด้วยนะครับ อันนี้ เทรดเดอร์ตอนนี้ จะงงๆนะครับ ผมเลยแบ่ง เทรดเดอร์ออกเป็นนักลงทุน นักเก็งกำไร และนักพนัน นะครับ มาแยกความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเรามองความแตกต่างเป็น 3 กลุ่มนะครับ แกนแนวตั้งนี่คืออัตรากำไรที่ได้นะครับ แล้วก็ แนวนอนนะครับเป็นแกนเวลานะครับ ตัวนี้ก็คือจุดที่ success นะครับ จุดที่ไปถึง อย่างสมมุติว่าอยากมีเงินคนละ 10 ล้าน 100 ล้านนะครับ การที่จะไปถึงจุด 100 ล้านได้เนี่ย ถ้านักพนันเนี่ยจะใช้เวลาน้อยในการเข้าไปถึงนะครับ อันนี้คือตัวอย่างวิธีการดูนะครับ แล้วก็นักเก็งกำไรก็อาจจะใช้เวลาระดับหนึ่งนะครับ กว่าจะไปถึง100 ล้านนะครับ นักลงทุนอาจต้องใช้เวลานานมากกว่าชาวบ้านเขานะครับ แต่ที่ต้องเสี่ยงนะครับ แต่ที่ต้องเสี่ยงหรือแลกมานะครับ ไอ้แท่งสีเนี่ยสัดส่วนตรงนี้มันเป็นสัดส่วนที่อัตราการรอดนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆว่าคือว่าถ้าเป็นนักพนันเนี่ยคนที่เข้ามาในรูปแบบนักพนันเนี่ย 95% นะครับ จะออกจากตลาดไปนะครับ อีกประมาณ 5% จะสามารถอยู่รอดและ success ได้ บางทีอาจจะไม่ถึงนะครับ อ๋ออย่างตัวเนี้ยเป็นตัวเลขที่ผมสมมุติขึ้นมานะครับ จากประสบการณ์ที่เจอในตลาดนะครับ อันนี้อย่าไปใช้อ้างอิงอะไรนะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับบรรยายเพื่อให้เห็นความแตกต่างกันเท่านั้นนะครับอย่างนักเก็งกำไรเนี่ยอัตราการรอดนะครับ ก็ประมาณ 50-50 นะครับ แล้วก็นักลงทุนนะครับ อัตราการรอดก็คือ 80 ผมไม่ได้หมายความว่านักลงทุนเทรดเดอร์ที่เข้ามาเป็นนักลงทุนเต็มตัวแล้วจะรอด 100% ไม่ใช่นะครับกำลังจะบอกว่าเฮ้ยก็ยังมีบางส่วนที่ไม่ประสบความสำเร็จและออกจากตลาดไปก่อนที่จะ success นะครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ เพราะเราเลือกเอานะครับ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่คนที่เข้ามาในตลาดเนี่ยเราหวังที่จะได้อิสรภาพทางการเงินนะครับ เราก็เลยต้องการผลกำไรที่มากนะครับ แน่นอนทุกอันเนี่ยมันไปทุกแบบเนี่ยมันไปถึงจุดเป้าหมายได้ แต่มันใช้เวลาต่างกัน พอมันใช้เวลาต่างกันเนี่ยเราเลยถูกบังคับนะครับ ให้ค่อยๆเลือกมาเป็นนักพนัน บางทีเรามาเป็นนักพนันโดยไม่รู้ตัว ตอนแรกก็เข้ามาในสายนักลงทุนนะ แบบ VI นะ ดูโอ้โห VI ในประเทศไทยมีเยอะแยะเลยเป็นต้นแบบ แต่พอซื้อไปสักพักหนึ่ง เราอยากจะซื้อมาวันนี้พรุ่งนี้เราอยากจะให้มันเห็นกำไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อมาเดือนนี้เดือนหน้ารวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นเฮ้ยแม่มันเสี่ยงนะงั้นไปเป็นนักเก็งกำไรก่อนนะครับ จากนักลงทุนก็เป็นรูปแบบกลายเป็นนักเก็งกำไรและสุดท้ายนะครับ ก็ลูปเข้าไปอยู่ในนักพนันโดยไม่รู้ตัวนะครับ อันนี้ตัวเลข A B C D E F อันนี้ผมให้รู้สึกถึง flow นะครับ แรกๆเราอาจจะเข้ามาเป็น A นะครับ ถ้าคนที่อยู่ใน A หรือนักลงทุนในตลอดเวลาก็อยู่ในส่วนนี้นะครับ หรือบางคนตั้งใจมาครั้งแรกเลยนะครับ มาเป็น B ก็อยู่ในส่วนนี้นะครับ หรือบางคนบอกโอเคฉัน พนันก็พนันว่าฉันชอบความท้าทายฉันชอบความเสี่ยงก็จะเป็น C ไปเลยนะครับเป็นกลุ่ม C ไปเลยอันนี้ก็จะมีกลุ่มคนแต่กลุ่มคนส่วนใหญ่นะครับถ้าบอกว่าพนันไม่เอาอยู่แล้ว นะครับก็จะมาเข้าในเรื่องของนักลงทุนนะครับก็จะกลายเป็นกลุ่ม D ซะมากกว่านะครับ คือเป็นนักลงทุนก่อนนะครับแล้วค่อยไปเป็นนักเก็งกำไร แล้วสุดท้ายก็ลง loop เป็นนักพนันโดยไม่รู้ตัวซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผมเองนะครับผมก็อยู่ใน loop นี้เหมือนกัน นะครับ loop ถัดมานะครับที่อยากจะบอกก็คือ loop E นะครับก็คือเป็นนักลงทุนที่ นะครับ นักลงทุนที่ ใช้กำไรนะครับใช้กำไรหรือการแบ่งการลงทุนไปลงทุนด้วยนะแล้วก็ไปเก็งกำไรด้วยนะกับกลุ่ม F นะครับที่เป็นนักเก็งกำไรนะแล้วเป็นนัก พนันด้วยนะครับ งั้น ถ้ามองจากมุมนี้แล้วเนี่ย นะครับจากประสบการณ์แล้วผม มองว่าจริตนิสัยผมหรือเป้าสิ่งที่จะทำให้ถึงเป้าหมายได้นะครับ เพราะนั้นผม นะครับขอจะเลือกเป็นเทรดเดอร์กลุ่ม E นะครับก่อนนะครับกลุ่ม E นั่นคือลงทุนด้วยนะครับพอลงทุนด้วยแล้วก็เป็นนักเก็งกำไรด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะนะครับเป็นนัก หรือเป็นเทรดเดอร์แบบไหนนะครับเป็นนักลงทุนนักเก็งกำไรหรือนักพนัน นะครับถ้ามีความคิดเห็นใดสามารถจะ โน้ต คอมเมนต์คุยกันได้นะครับสวัสดีครับ